วันนาทีสุขิงสมา นันต ปัสสัทธาจัตตาริเอตานิโยเอเตสุทินนานิมหาเตนะตุวัติโหตุเยโสปะ ภิสัง รัตนังปณิตังเอเตนะสัจจินาทิสัมภวังวิรัตจิตตยติกา เมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหัง ภะคะวะโตนะโมตัสสะนังสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธวิ จรณสัมปันโนสุขโต ทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอ โยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง โฆ ตังโหภาหุนายโย โย ทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังนะมา รามานาธิธรรมวิธินา วะกมะกมะทัสยะขังคันติสุทันตวิธินา มุนินโทตันเตจะสาภวตุเตมังคะเลอปวาชิตปัลลัง สัพพพุทธานังสัพพะปะโตปโมทันตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพันตุเต
ครูโพชัย หกแปด นะครับซึ่งด้านบนเวทีเราก็จะเห็นป้ายงานของเราว่าวันครูโพชัย หกแปด มีคำขวัญวันครูก็คือครูครูผู้เสียสละนะครับแม้ท่านจะเสียอายุราชการไปแล้วท่านก็มาช่วยงานนะครับขออนุญาต ได้แนะนำผู้ที่รังสรรค์ป้ายนี้ออกมา กล่าวคำถวายภัตตาหารและจตุปัจจัยเรียนเชิญแทนนำทุกท่านกล่าวคำถวายภัตตาหารอุทิศไปยังครูบุรพาจารย์ผู้ล่วงลับนะครับพี่น้องครูบุคลากรผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรับภัตตาหารและสองปัจจัยนะครับเตรียมกล่าวคำถวายก่อนนะครับ เรียนเชิญเรียนเชิญยกยกขึ้นนะครับเตรียมกล่าวคำถวายพร้อมกันพี่น้องครูทุกท่านพนมมือกล่าวคำถวายภัตตาหารพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโต ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อคว ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ของข้าพเจ้าผู้ล่วงลับไปแล้วการนานเทิน
สาธุ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับเรียนเชิญทั้งเก้าท่านถวายพระคุณเจ้านะครับเสร็จแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งเก้าท่านกลับที่นั่งพักคอยนะครับ เพื่อจะได้เรียนเชิญอีกเก้าท่านนะครับได้ขึ้นมาถวายชุดสังฆทานนะครับ ครับอำนวยความสะดวกสถานที่นะครับเพิ่งมาอยู่ได้เดือนกว่าๆนะครับ ก็แค่เดือนกว่าๆนะครับด้วยงบประมาณร่วมแรงร่วมใจถวายชุดสังฆทานแด่พระคุณเจ้าพระสงฆ์เก้ารูปครับเรียนเชิญท่านผู้ในการสาธุอนุโมทามิ นะครับในนามพี่น้องครูบุคลากรทุกท่านนะครับขอขอบคุณท่านรองผู้ในการสำนักงานธรรมนะครับรองผู้ในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเรศเขตสาม
ปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปนังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปาจันโท ปัณณระโสยะถามณิโช สัพพะโรโค สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวันทนาสีสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ มาวัฏันติอายุวันโน สุขังโอทีโร วันนโตปะสุขังโสอติคาชติอายุ
เวตังสุขโนสุขโหโตตะตุเยตังยามันเอโตปะทังเกนังกายกัมมังวาจากัมมังวาทังเกนังปะทัง
ท่านว่าที่ร้อยเอกอาทิตย์พลมิตรค่ะจากโรงเรียนบ้านดอนเรือค่ะ ท่านที่สี่อนุบาลเทศบาลตำบลเชียงใหม่ค่ะเรียนเชิญทุกท่านค่ะ บันทึกภาพรวมก่อนนะคะ อีกสักครู่ค่ะ จากการเอามอบทีละได้ขึ้นก่อนนะคะมีการเรียงตามอักษรชัยทั้งเก้าท่านค่ะ
ลำดับต่อไปจะเป็นการมอบ ครู กฎชนิภารุ่งปวาวีนะคะคุณครูสารุดาสิริเมืองคุณครูบุษบาประดับเพศคุณครูนิพารัตน์ธรรมสารเตรียมตัวเลยค่ะเรียนเชิญทางด้าน
คือว่าบ่มอบเป็นรายคนคือว่าให้เขา
รางวัลเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมเต้นหา
โรงเรียนบ้านคำพะอุประชา
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับท่านนะคะท่านต่อไปค่ะคุณครู
คุณครูทองจันทร์โคตรสมบัติค่ะเป็นคุณครูรับรางวัลของโรงเรียนบ้านคำพะอุงนะคะประชารัฐ
ค่ะ
ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเป็นการ
บ้านโคกใหญ่ค่ะมา standby เลยนะคะค่ะคุณครูสิรินยาบุรพวงค่ะ กิจกรรมจิตรกรรมชั้นป หนึ่ง ถึงป หก กิจกรรมวาดภาพระบายสีประเภทตกแต่งบ้านโคกใหญ่แล้วก็คุณครูสิรินยาด้วยนะคะ
ลำดับที่สี่นะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ
เป็นผลงานดีเด่นระดับเพชรเลยนะคะ ค่ะท่าน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็คุณศรีสาเกตนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทครูค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับก็ท่านผอ.จำเนียรกมลแสงคุณครูศิริพรสายตามปปสประเภทผลงานดีเด่นรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่หนึ่งโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ค่ะก็ขอ
เชิญคุณครูสุนทรีกรองมาลัยค่ะท่านเป็นคุณครูอาหารออกแบบศิลปะม หนึ่ง และม สาม ค่ะ
ต่อไปโรงเรียนบ้านท่าเสียวค่ะเรียนเชิญค่ะ โรงเรียนบ้านหนองแวงใหญ่จากโรงเรียนบ้านหนองแวงใหญ่ค่ะสีแดงชนะเลิศเลยนะคะ
สาขาซอฟต์พาวเวอร์รานมณีโสมค่ะคุณ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนเมืองโพชัยด้วยนะคะโดยการนำของ
ค่ะ
พิมประภัยสุวรรณเพ็งคุณครูจตุพลเลิศวิไลค่ะได้รับรางวัลเป็นคุณครูผู้ฝึกสอน
งานดีเด่นในระดับชาติของปีการศึกษานี้ด้วยค่ะ ราชการสองท่านนะคะคุณครูสำราญบุญเริ่มค่ะจากโรงเรียนโคกกุงหนองหงหนองในค่ะ
ชัยชนะค่ะจากโรงเรียนบ้านหนองแสงสว่างวิทย์ ขอเรียนเชิญท่านรอง
ก่อนที่ท่านจะลงจากเวทีนะคะ
ปาวรีค่ะเรียนเชิญค่ะ
ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วหลายท่านอาจจะรู้สึกหิวข้าวแล้วนะคะ
ค่ะจะต่อจากโรงเรียนหนองแวง
ไม่ได้หมดครับ พูดเป็นไร
เออลุกไป ครับครับ เสร็จแล้วครับขอบคุณครับ
One two three ครับ one two three ครับ โอเคครับสวยทุกคนเลยไลค์นะครับไลค์นะครับ ครับนี่นะครับ one two three ครับ
แม่นค่ะ
พอดีเลย
ค่ะ
หนึ่งสอง
วันทาพร้อมมาลาดวงดอกไม้ ธูปเทียนมาถวายขันดอกไม้มาบูชาขันดอกไม้มาบูชา ด้วยจิตใจประสงค์น้อมกราบลงเบื้องบาทา ศิษย์น้อมขอขมากราบบูชา สงสารขอประทานยาถือสา ขอประทานยาถือสาเราเรียนมาทดแทนคุณความดีที่แม่สอนลูกเรื่อยมา ที่แม่สอนลูกเรื่อยมา สมเป็นพิมพ์ของชาติสวยนอบน้อมแม่ด้วยใจแม่ทั่วไทยลูกอวยพรแม่ทั่วไทยลูกอวยพรฝากกรอนสารพันเอาวสานลูกอยู่เจริญขอให้ครูอยู่เจริญ ปัญญาวุฒิ กะเรเต เต ทินโน เท นะมามิหัง
สาธุสวดๆให้กับลูกๆเมืองโพชัยนะครับขอบคุณท่านผู้บริการโรงเรียนเมืองโพชัยได้นะครับท่านผู้บริการพัชนีดาเชิงเขาครับด้านบนเวทีร่วมบันทึกภาพกับลูกๆครับนะครับ เปิดวันครูบนเวทีการจับฉลาก รายการแสดงชื่อว่านกบรรทาบูชาครู
ครับ
คุณครูปุณเวศท่านผู้ชมครับอยู่อยู่